ฮัลโหลค่ะ โอเคประชุมนะคะ ได้ค่ะ ค่ะ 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 ได้ค่ะ ในช่วงที่ทุกคนก็ work from home กันแบบนี้นะคะ วันนี้ฝ้ายอยู่กับ Solution ที่จะมาจัดการเวลาที่เรา work from home โดยที่เราจะยังเป๊ะและเป็นมืออาชีพอยู่ วันนี้ฝ้ายอยู่กับ Mini PC จาก ASUS และ Solution ของเขาค่ะ สำหรับเซตที่จะมาช่วยในการ work from home ของคุณให้มันสะดวกยิ่งขึ้นนะคะ เราก็จะประกอบด้วยนี่เลย mini PC นะคะจาก ASUS นะ ตัวนี้เป็น PN Series นะคะ ซึ่งเขาจะมาพร้อมกับนี่เลยตัวเกาะสำหรับเป็น wall mount เกาะด้านหลังของตัวหน้าจอแบบนี้นะคะ หน้าจอของเขาเนี่ยก็เป็นเซตที่มีกล้องมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีลำโพงมานะ ตัวนี้ก็จะเป็น ASUS BE24DQLB นะคะ ก็จะเป็นจอทำงานนะ ซึ่งด้านล่างตรงนี้ถ้าสังเกตดีจะเป็นสเกลไม้บรรทัดมาให้นะคะ ด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะสามารถแกะแล้วก็ติดตัว wall mount แบบนี้ง่ายๆเดี๋ยวไปทำให้ดู ประมาณนี้ติดตรงนี้ด้านหลังแบบนี้นะคะ ซึ่งเราก็จะเอา mini PC ไปติดข้างหลังแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็มาพร้อมกับตัวนี้เลยค่ะ AI Noise Cancelling ซึ่งเวลาที่เราทำงานแล้วเราก็มีกิจกรรมบางอย่างอยู่ที่เราไม่อยากให้คนที่ทำงานได้ยินเนี่ย ตัวเนี้ยช่วยได้เยอะเลย แล้วเดี๋ยวฝ้ายจะมาประกอบให้ดูนะคะ ซึ่งตัว mini PC เนี่ยฝ้ายประกอบเสร็จเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ยึดwall mount แล้ว แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เชื่อมกับตัวจอนะคะ แล้วก็ใส่ไปแบบนี้ง่ายๆ แบบนี้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งการที่เราเลือกใช้ mini PC นะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยประหยัดพื้นที่ในการวางตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ คือมันก็จะไม่มีตัวที่เป็นเคสมาตั้งให้เกะกะนะคะ แล้วมันก็ตัวเล็กแค่นี้เองเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม จะตัวเล็กแค่นี้นะคะ แล้วมันก็สามารถวางตรงไหนของบ้านก็ได้ บางทีเนี่ยเราทำงานอ่ะเราก็อยากจะได้พื้นที่ที่มันวางตัวสมุดจดหรืออะไรก็ตามนะคะ ตัวนี้มันก็จะไม่เกะกะ แล้วมันก็อยู่ด้านหลังของตัวจอของเรา ส่วนตัว AI Noise Cancelling Mic Adapter ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะเสียบด้านนี้นะคะ เพราะมันมีที่เสียบสำหรับตัวที่เป็น Type C ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะประกอบออกมาแล้วนะคะ ความกว้างหรือการใช้งานของเขาเนี่ยก็แค่ตัวหน้าจอหน้าจอเดียวนะคะเน้นอีกทีนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอ ASUS BE24DQLB นะคะ ก็จะเป็นหน้าจอสำหรับการทำงานนะคะ ก็จะสามารถหมุนได้แบบนี้นะ รอบทิศทางเลยนะคะ ตัวกล้องเว็บแคมของเขานะคะ สามารถหมุนได้รอบทิศแบบนี้นะเหมือนจะเป็นคุยงานกับคนที่นั่งตรงข้ามกับเรานะคะใน conference นะคะ เดี๋ยวฝ้ายขอถอดอันนี้ออกนิดนึงจะได้เห็นชัดๆ ก็เป็นอีกหนึ่งจอการทำงานที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็มาใช้งานคู่กับตัวที่เป็น mini PC แบบนี้เกาะคู่กันประหยัดพื้นที่เลยล่ะ หลังจากที่ฝ้ายเซตทุกอย่างมาที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาที่เราจะใช้ในการประชุม conference เนี่ยฝ้ายก็จะใช้หูฟังที่เป็นตัว gaming อันนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น ROG Zeta 2 Core นะคะ ซึ่งนอกจากใช้ในการ conference ในการคุยตอนประชุมแล้วนะคะ เลิกงานแล้วก็มาเล่นเกมได้ด้วย ก็เดี๋ยวฝ้ายก็จะทำการทดสอบให้ดูนะคะ ซึ่งที่จะบอกอีกทีว่าที่ฝ้ายเลือกหูฟังแบบนี้ เพราะว่าอยากจะมีความเป็นส่วนตัวในการที่ conference นะคะ แล้วก็ไม่ได้อยากให้ใครได้ยินนะคะ ซึ่งตัวจอ ASUS BE 24 DQLB ตัวนี้มันก็จะมีลำโพงอยู่ตรงข้างล่างตรงนี้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเอาเป็นว่าเราอยากส่วนตัวเนาะเราที่เราประชุม ซึ่งตอนนี้ฝ้ายก็ set up นะคะ เป็น Meeting Google เรียบร้อยแล้วฝ้ายก็จะลอง Conference นะคะ เดี๋ยวพี่ทีมงานของเรานะคะ จะลงไปข้างล่างให้นะคะ แล้วก็ดูว่ามันมีเสียงรบกวนไหมนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะฝ้ายก็จะเปิดเข้าเล่นเกมนะคะ เสียงก็จะดังประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูว่าที่เราประชุมอยู่เนี่ยข้างล่างที่เป็นเพื่อนในการประชุมของเราอีกคนเนี่ยจะได้ยินเสียงที่มันรบกวนแบบนี้หรือเปล่า
แล้วเดี๋ยวเราก็จะเริ่มเล่นเกมแล้วนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะมันก็จะตัดเสียงรบกวนนะได้ยินไหมเอ่ย ก็จะเป็นเสียงที่ใช้ในการประชุมเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เป็นเสียงจากเกมแบบนี้นะ เชื่อว่าทุกคนก็จะไม่ได้ยินเสียงนะ ก็จะได้ยินเสียงที่ฝ้ายพูดแบบนี้ใช่ไหมไม่ได้ยินเสียงเกมฝ้ายใช่ไหมโอเคเลย
เป็นยังไงกันบ้างคะ แทบจะไม่ได้ยินเสียงจากโทรศัพท์ที่ฝ้ายเล่นเกมเลยนะคะ ก็เป็นว่าการใช้งานของตัวที่เป็น AI Noise Cancelling ตัวนี้นะคะ จาก ASUS เนี่ยมันทำงานได้ดีมากนะคะ เพราะเสียงที่ได้ยินจากที่ฝ้ายได้ฟังเมื่อกี้จับใจความไม่ได้มันเป็นเสียงอะไรทั้งๆที่เราเล่นเกมแบบหน่วงมากๆเลย อีกทั้งนึงนะคะ เราใช้คู่กับ Mini PC จอตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวที่เป็น AI Noise Cancelling เนี่ยทำให้การทำงานหรือการ work from home ที่บ้านเนี่ยมันน่าทำแล้วก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะมีใครมาได้ยินเวลามีคนพูดกับเรา แล้วก็สำหรับตัวหน้าจอนะคะ ละเอียดเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ นอกจากที่หน้าจอของเขาเนี่ยจะเป็น Panel IPS แล้วนะคะ มีกล้องเว็บแคมที่ปรับได้นะคะ หมุนซ้ายหมุนขวาแบบนี้นะคะ มีตัวฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ที่เชื่อมต่อครบๆเลยนะคะ หน้าจอของเขาเนี่ยก็ยังป้องกันสายตาจากแสง blue light ด้วย แล้วก็มีปุ่มควบคุมอย่างครบครันนะคะ มี speaker มีการตัดเสียง มีโทรเข้ารับออกนะคะ โอ้โห คุ้มค่ามาก เป็นจอเพื่อ business ที่แท้จริงเลยล่ะ ส่วนตัว mini PC ข้างหลังนะคะ ที่เป็น PN Series เนี่ยก็มีชุดการเชื่อมต่ออย่างครบครันเลยแหละถ้าใครอยากจะดูรีวิวฉบับเต็มนะคะ เราก็มีหาดูได้ที่ article ของเราเดี๋ยวฝ้ายจะแปะไว้ให้ข้างล่างด้วยค่ะ และถ้าใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ แล้วอยากหาซื้อเนี่ยก็สามารถหาได้ตามตัวแทนจำหน่ายของ ASUS ทั่วประเทศทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์ค่ะเฮ้ยพี่ต่อแม่งถือว่าเจ๋งมากนะ ตัว mini PC เนี่ยคือไม่ต้องมาวุ่นวายหาการ์ดจอนะ สเปคแม่งก็แรง ส่วนอันนี้นี่ชอบมาก แอบเล่นเกมก็ทำได้จอเขาแบบมาให้มาครบๆ มีเว็บแคม มีทุกอย่างที่เราต้องการ ไม่ควรอะ